สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการธรรมและทรรศนะชีวิตนะครับ จากรดเจ็ดสี่เจ็ด ผมวศินทร์อินทสระจะมาพบกับท่านผู้ฟัง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา สาม สองทุ่มสามสิบห้าครับ วันนี้จะพูดให้เต็มที่หน่อยเมื่อวานนี้ พูด เร็วไปนิดหนึ่งครับมีผู้ทักท้วงมาว่าจบเร็วไปนิดหนึ่ง ทีนี้ถ้าเผื่อผมพูดช้าไปถึงสามทุ่มก็ สปอตที่เคยออกประจำวันก็ไม่ต้องออกก็ได้นะครับขอเรียนให้ทางสถานี ทราบไว้ด้วย วันนี้ก็จะคุยกับ ท่านผู้ฟังในเรื่อง พระรัตนตรัยนะครับยังไม่จบ เรากำลังคุยถึงเรื่องพระธรรมอยู่ เรื่องพระธรรม เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องสัจธรรมสาม คือปริยัติสัจธรรม เกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ปฏิบัติสัจธรรมการปฏิบัติ แล้วก็ปฏิเวทสัจธรรมการบรรลุผล การบรรลุผล ซึ่งหมายถึงว่า เราทำสิ่งใด ปฏิบัติอยู่ใน หัวข้อธรรมใด แล้วได้ประโยชน์ได้ผล ในหัวข้อธรรมนั้น เช่นว่าเราให้ทาน หรือเจริญเมตตาจนเห็นผลของการให้ทาน เห็นผลของการเจริญเมตตา ก็ถือว่า เป็นการเป็นปฏิเวทคือการได้บรรลุผล ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น มรรคผลนิพพานเสมอไป คือว่ามันก็ได้ผลไปตั้งแต่เราเริ่มปฏิบัติ นั่นแหละ เปรียบไปก็เหมือนกับเรากินข้าวนะครับ เรากินข้าวรับประทานอาหาร มันก็จะเริ่มอิ่มไปตั้งแต่ ตั้งแต่คำแรก เริ่มสบายไปตั้งแต่คำแรกที่ได้บริโภค แปลว่าได้ผล ไม่ใช่ว่าจะไปได้ผลเอาตอนอิ่มพอดี หรือว่าเราอาบน้ำเราร้อนมาจากข้างนอก แล้วก็มาอาบน้ำถ้าอาบน้ำด้วยขันมันก็ รู้สึกสบายไปตั้งแต่ขันแรก การปฏิบัติธรรมก็เป็นทำนองนั้นนะครับ คือว่า ก็จะสบายไปเป็นสุขได้ผลไปตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ เริ่มบรรลุผลเริ่มได้ผลไปตั้งแต่ เริ่มปฏิบัติทีเดียว อันนี้คือ ขอย้ำเรื่องที่พูดเมื่อวานนี้ เพื่อจะได้เชื่อมต่อกันไป ในในโอในในโอกาส ทีนี้การปฏิบัติธรรมนี่ที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้จักประมาณ นะฮะความรู้จักประมาณตัว ในการที่ปฏิบัติก็เรียกว่า ปฏิบัติธรรมให้เหมาะสมแก่ฐานะของตน ให้เหมาะสมแก่ฐานะให้เหมาะสมแก่ภาวะ ถ้าปฏิบัติธรรมไม่เหมาะสมแก่ฐานะไม่เหมาะสมแก่ภาวะเราอยู่ไม่ได้ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปันโน การปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมก็คือว่า ปฏิบัติธรรมให้เหมาะแก่ฐานะแก่ภาวะของตน ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเราอยู่ไม่ได้เช่นว่าเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติธรรมให้เหมาะแก่ความเป็นฆราวาส จะไปปฏิบัติอย่างพระเราบิณฑบาตไม่ได้นี่ บิณฑบาตไม่ได้จะทำยังไงอ่ะ เป็นพระก็ถือบิณฑบาตไปได้ถือบาตรไปบิณฑบาตได้เป็นฆราวาส ไม่มีเงินทองเลย จะอยู่ยังไง ก็คงอยู่ไม่ได้ จะอยู่ได้ก็ต้องไปอาศัยคนอื่นเขาอยู่ก็ต้องทำความลำบากให้กับคนอื่นอยู่นั่นเอง เพราะนั้นท่านจึงสอนว่าเป็นพระจนดี เป็นฆราวาสไม่จนดีแต่ว่าไม่ต้องรวยมากก็ได้ ถ้ารวยมากมันต้องขนขวายมากต้องดิ้นรนมากใช้เวลาทั้งชีวิตไปหาเงินหาทองก็เสียเวลาไปมาก อีกอย่างหนึ่งคำว่าปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมก็คือว่าปฏิบัติธรรมน้อยคล้อยตามธรรมใหญ่ คือว่าหมายความว่า ไม่ให้ขัดกับหลักใหญ่ เช่นว่าหลักกรรมอย่างนี้ หลักกรรมนี่เป็นหลักใหญ่หลักหนึ่งของพุทธศาสนา ทีนี้ก็ถ้าเราทำอะไรก็ต้องดูว่ามันขัดกับหลักกรรมไหม เช่นว่าเชื่อเรื่องหมอดูเชื่อเรื่องโชคลาง เชื่อเรื่อง ฤกษ์งามยามดีอะไรต่างๆนี่ ขัดกับหลักกรรมไหม ถ้าขัดกับหลักกรรมแสดงว่าเราปฏิบัติไม่ถูกแล้ว ปฏิบัติธรรมน้อยไม่คล้อยตามธรรมใหญ่ เหมือนกฎหมาย เหมือนกฎหมายลูกไปไปขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ กฎหมายลูกจะมีสักกี่ร้อยกี่พันมาตรามันต้องไม่ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหลักใหญ่ นี่ก็เหมือนกันคือปฏิบัติธรรมน้อยไม่ให้ ไม่ให้ขัดกับหลักใหญ่ของพุทธศาสนา ดังนั้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดังนั้น ทีนี้ก็ก็ได้ผล ได้ผลดีเหมือนร่มคันใหญ่ในฤดูฝน ที่ท่านเปรียบว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เหมือนร่มคันใหญ่ในฤดูฝนแต่ที่นี่ถ้าถือร่มแล้วไม่กางร่มไอ้ร่มคันใหญ่มันก็รักษาเราไม่ได้ มันต้องกางร่ม แดดออกก็กางร่มฝนตกก็กางร่มไอ้ร่มคันใหญ่มันก็ป้องกันได้มาก เนี่ยไม่เปียก นี่แหละครับ เอาไว้ค่อยๆพูดกันไปนะครับทีนี้ผมจะเลื่อนมาถึงเรื่อง พระสงฆ์สักหน่อยพระสงฆ์คือใคร พระสงฆ์ก็คือท่านผู้เลื่อมใส ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตนเอง ก่อนแล้วแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตามเห็นตาม สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตามเห็นตาม ทีนี้ถ้าเผื่อว่าไม่ได้ปฏิบัติดีไม่ได้ปฏิบัติชอบด้วยตนเอง แล้วก็ ไม่สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตามเห็นตาม ก็